สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะป้าเปียกก็ อยากจะมาพูดคุยทักทายนะคะ ถึง สถานการณ์นะคะณเวลานี้ การครองชีพนะคะ การดำรงชีพการครองชีพนี้ ก็ค่อนข้างน่า ไม่น่าตกใจหรอกนะครับไม่ต้องใช้คำว่าน่าตกใจ แต่ เขาต้องเรียกว่า น่าจะ ตื่นตัวมากกว่า ที่จะตกใจนะคะ น่าจะตื่นตัว เพราะว่าป้าเปียก็ได้อ่านข่าวนะคะ ตอนนี้ ทุกท่านก็น่าจะก็คงจะทราบแล้วนะคะ ก็คงจะทราบแล้วว่าสถานการณ์มันมีสงครามใช่ไหมคะ ที่อยู่ทางยูเครนนู่นแหละ รัสเซีย นะคะ ทีนี้มันก็มีผลกระทบ ถามว่ากระทบถึงบ้านเราไหมถึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันแพง เป็นเหตุทำให้ข้าวของทุกอย่างขึ้นราคาแพงตามไปด้วยนะคะ แล้ว ได้ยินเขาบอกว่านะคะ ในข่าวนั้นบอกว่า มีการขาดแคลนอาหารอย่างมากนะคะ ทางประเทศที่เขาอยู่ใกล้ๆกับ ที่เกิดสงครามนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีคนยากจนอยู่เยอะนะคะ มีหลายประเทศนะ ป้าคงจะไม่เอ่ยนะคะ แต่ป้าจะเล่าเรื่องราวที่มันเกิดณเวลานี้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ข่าวที่น่าตกใจ แต่เป็นข่าวที่น่าตื่นตัวนะคะ เตรียมความพร้อม ในการที่จะเผชิญกับ การขาดแคลนอาหาร ในข่าวเขาใช้คำว่าอดอยากเลยนะคะ เขาใช้คำว่าเผชิญกับสภาวะอดอยาก ที่ป้าบอกว่าจะต้องตื่นตัวระวังตัว เขาบอกว่าสถานการณ์นี้อาจจะนะ ยืดยาวไปอีกหลายปี สถานการณ์ที่ว่าอดอาหารอดอยากขาดแคลนอาหารนี้ จะยืดยาวไปอีกอาจจะนะคะ อาจจะยืดยาวไปอีกหลายปี ซึ่งคำว่าอาจจะนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ มันอยู่ที่สภาวะการตื่นตัวของคน ที่เราจะดำรงชีวิตอยู่อย่างไรนะคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนนี้ เราเคยใช้จ่ายไม่ต้องใช้คำว่าฟุ่มเฟือยหรอก มันก็อยู่แบบสบายๆของคนในยุคนี้แหละนะคะ อย่างเช่น มีแอร์ใช่ไหมคะ ต้องใช้แอร์ ต้องใช้เมื่อก่อนนี้เคยใช้พัดลม แต่ตอนนี้เราก็มีแอร์กันเยอะนะคะ บริษัทแอร์ก็ทำแอร์ออกมาเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะ ใครๆก็อยากจะมีแอร์ ค่าแอร์ก็ไม่แพงด้วยนะคะ ทุกวันนี้หมายถึงเครื่องแอร์นะคะ ที่เราซื้อมา ไม่ถึงหมื่นก็มีหมื่นกว่าบาทก็ได้ใช้แอร์นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ ค่าซื้อแอร์ไม่แพงก็จริง แต่ค่าไฟแพงนะคะ นี่คือผลที่ตามมา แล้ว อันนี้ก็คือมันร้อนใช่ไหมคะ เมื่อก่อนนี้ถ้าใคร แม้แต่ป้าเปี๊ยกก็ยังไม่เคยได้ใช้แอร์หรอกนะคะ เมื่อก่อนนี้ เขาบอกว่าถ้าใครได้ใช้แอร์ มันก็คือว่าเป็นคนที่มีตังพอสมควรนะคะ เพราะว่าเครื่องแอร์มันแพงเนาะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ใครๆก็สามารถที่จะซื้อแอร์มาติดได้ แต่ ตามมานั่นแหละเหมือนที่ป้าบอกนะคะ ค่าไฟ ยิ่งติดหลายตัวยิ่งเยอะยิ่งเปิดยาวนานเป็นเวลานานไม่ควบคุมในการ save ตัวเองจริงๆนี้ก็ยากนะคะ อันนี้แค่แอร์อย่างเดียวนะ ป้าเปียกยังไม่ได้พูดถึง ปัจจัยอื่นๆเลยนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีอะไรบ้างนั้น ทุกท่านรู้แล้วนะคะว่ามีอะไร ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ที่แน่ๆนั่นก็คืออาหารนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคมันมีอะไรปัจจัยในชีวิต ใครใช้อะไรบ้างในแต่ละวัน ต้องถามตัวเองป้าเปียกคงไม่ต้องบอกเล่านะคะว่าใครใช้อะไรไปบ้างในแต่ละวัน และทีนี้ อาหารนะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้แน่ๆก็คืออาหาร นี่แหละถ้าเราไม่กินอาหารเราก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าอาหารมันขาดแคลน เราจะทำยังไง นี่แหละ ก็คือหมายความว่าพวกเรานะคะ ต้องถามตัวเองในแต่ละคนแต่ละครอบครัว ต้องถามตัวเองแล้วว่าจะทำอย่างไรนะคะ อาหารจึงจะไม่ขาดแคลนนะคะ อย่างเช่น เมื่อก่อนนี้บางคนนะคะ เด็กๆสมัยนี้ที่เขาบอกชอบพูดคำว่าเด็กสมัยนี้ไม่ชอบกินปลานะคะ เมื่อก่อนนี้ตามท้องไร่ท้องนาของเราก็หาปลามากินกันได้นะคะ พ่อแม่บรรพบุรุษก็หากบหาเขียดหาปลาตามทุ่งนาแต่เด็กๆสมัยนี้ กินปลาไม่เป็น แล้วใครล่ะทำให้เขากินปลาไม่เป็น ก็คงจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองอีกแล้วนะคะ ที่ไม่สอนให้เขากินปลาตั้งแต่แรกใช่ไหม เขาต้องกินอะไรล่ะ เขากินอาหารสำเร็จอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารที่อะไรก็แล้วแต่ ที่มันก็แพงด้วยมากกว่าปลามากกว่ากบตามท้องนา อันนี้แหละนะคะ ที่เราต้องคิดแล้วนะคะ ว่าเราจะทำยังไง เรื่องอาหารเราก็น่าจะได้ปรับเปลี่ยนวิธีการ กินหรืออาหารที่กินด้วยนะคะ ว่าจะต้องหาทางกินอาหารที่มันประหยัดลง แต่ยังมีคุณค่าทางอาหารอยู่นะคะ ต้องประหยัดนะคะ ประหยัดที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์แต่ว่าไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ แล้ว ทางพ่อค้า แม่ค้าที่ขายอาหารเองเขาก็ต้องปรับนะคะว่า มันจะขายอะไรได้บ้างที่จะมีกำไร เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่า เห็นข่าวไม่ใช่สังเกตหรอกสังเกตก็ได้อะ เห็นข่าว ที่มีการปิด ห้างใหญ่ๆ ปิดบริษัทห้างร้านปิดร้านอาหารปิดนู่นนี่นั่น นั่นแหละค่ะเพราะว่าที่ปิดเพราะว่ามันแพงใช่ไหมคะราคาสูง ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการก็ไม่มีกำลังถึงนะคะ กำลังไม่พอที่จะใช้บริการ ร้านอาหารที่แพงๆเหล่านั้น นะคะก็เลยต้องปิดตัวลงทางพ่อค้าแม่ค้าผู้ที่ทำประกอบอาชีพ ร้านอาหารก็ต้องปรับเปลี่ยนว่าทำอะไรทำยังไง พี่น้อง จึงจะได้ อยู่ได้แล้วก็ตัวเองจะอยู่ได้ ทำยังไงจึงจะมีอาหาร นะคะ เพราะว่ามันแพงใช่ไหมแล้วก็ค่าแรงเอ่ยแล้วก็การหารายได้ คนโดยรวมทั่วไปที่ ป้าเปียกไม่อยากจะ พูดให้เหมือนมันมี ชนชั้นแบ่งชั้นหรอกนะแต่ว่ามันต้องยอมรับจริงๆว่าผู้ที่มีรายได้น้อยนี่ลำบากกว่าผู้ที่เขามีรายได้เยอะประจำจริงๆนะ เอาจริงๆอย่างป้าเปียกเนี่ยก็มีรายได้น้อยจัดอยู่ในประเภทมีรายได้น้อยเลยแหละนะคะ เพราะว่ารายจ่ายมันสูงนะคะหลักของมันแพงนี่แหละป้าเปียกก็ ดีหน่อยนะคะป้ากับลุงเป็นชาวนานะคะเป็นชาวนา ก็ กินอาหารตามท้องไร่ท้องนา กินอาหารที่มันไม่แพงมาก กินเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ลูกหลานของป้าลุงก็ กินอยู่นะคะกินเป็นอยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะอดออมนั่นแหละ แล้วก็ประหยัด เพื่อที่จะอยู่ไปได้นะคะ นั่นแหละใครฝากเอาไว้นะคะเป็นข้อคิดว่าเราเตรียมตัวตื่นตัวยังไง เราเคยใช้จ่ายยังไงเกี่ยวกับอาหารยังไงค่าอุปโภคบริโภคยังไง เราก็ต้องดูนะคะต้องดูว่าเราจะปรับอะไรตรงไหนได้บ้าง ป้าก็พูดบ่อยมากเรื่องนี้เพราะว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน นะคะมันเปลี่ยนแปลงทุกวันเรื่องค่าอาหารอันนี้ป้าก็เลยได้ยินข่าวมานั่นแหละว่าอาหารมันจะขาดแคลน และอาจจะเป็นต่อเนื่องไปอีกหลายปี แต่ถ้าเราสามารถที่จะลด การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่เขาว่านะคะแล้วก็ ปรับปรุงปรับตัวอะไรก็แล้วแต่ใหม่นะคะ มันก็อาจจะไม่ขาดแคลนก็ได้ แล้วก็มันจะสิ้นสุดลงโดยเร็วก็ได้ สภาวะที่ขาดแคลนอาหารนั้น ถ้าเราผลิตอาหารได้ ถ้าเราประหยัดได้ ถ้าเราได้ มันก็จะหายไปโดยเร็วไม่ยืดเยื้อไปอีกนานหลายปีก็ได้สำหรับการขาดแคลนอาหาร สำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้เป็นการให้กำลังใจ แล้วก็เป็นข้อคิดเพื่อเตือนสติซึ่งกันและกันในการดำรงชีพนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ